แม่
อุ้ยเสียงลิงไปบังลิงบ่ ไปบังลิงกับฝ่ามาเร็ว ฝ่าปันเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วบังลิงเร็วเร็วเร็ว ผุนเขาไปเมืองลิงหมดแล้วก็เร็วเร็วเร็วกระฟิวเร็ว ปั่นเร็วเร็วปั่นเร็วเร็วปั่นเป็นรอบเป็นรอบหมุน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 ขา หมุนขาหมุนขา
ยัง ยัง
ครับตัวลูก เร็ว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  เขาปลาเขาปลาแนมทางเขาปลา ฝ่าฝ่าเร็ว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 ไปบังลิงเร็วไปบอนี่จะไปบอนี่ ไปกับฝ่ามา
บักลิง
ฮะ เออ
ไป
มาบอ
ไป เฮ้ยเชี่ยละ
เชียร์แล้ว
อันนี้ คือคือมึงลิง
เอา เอาเอาหมุนหมุนขาหมุนขา ปานปานลูกปานปานกระฟิวปานขาปาน
ประกัน แต่แล้ว
ปานลูกปาน
แม่
ปานลูกปาน ปันปันเป็นหมุนหมุนเลยปันหมุนหมุน